ควรซื้อ New MG ES หรือไม่ คันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าย MG ครับ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะคุ้นเคยกับตัว MG EP มาแล้ว ตัว MG EP ไม่ได้เป็นตัวอัปเกรดมาเป็นตัว MG ES อันนี้นะครับ คือถ้าจะเรียกง่ายๆนะ คือมันจะเป็นคนละเลเวลคนละกลุ่มกันไปเลยด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้แปลว่า MG EP เขาขายอยู่นะ ไม่ใช่นะครับ คือ MG ES เนี่ย คือเขาก็มาทดแทนตัว EP นั่นแหละ แต่คือถ้าเราพูดถึงตามหลักการ พูดถึงตามสเปค พูดถึงรายละเอียดต่างๆ โครงสร้างของตัวรถ คือโดยรวมมันไม่ได้มาจากตัว MG EP แล้วนั่นเอง คือมันมีการปรับเปลี่ยนเยอะอยู่พอสมควร เอาเป็นว่าครับ ถ้าคุณขับตัว MG EP อ่ะ และคุณมาขับตัว MG ES อ่ะ คือมันคนละ feel เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น ช่วงล่างที่ดีขึ้น แน่นอนออปชันที่ดีขึ้นด้วยครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูจุดต่างๆ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือในเรื่องของราคานั่นเองครับสำหรับตัว MG ES คันนี้ ราคาเขาจะประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงงานมอเตอร์โชว์นั่นเองครับ ก็ถ้าจะตีโดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ประมาณในช่วง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบตัวก่อนคือตัว MG EP ราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แต่เนื่องจากเขาได้ส่วนลดจากรัฐบาลนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนั้นคือตัว MG EP นะครับ อันนี้คือเป็นการพูดเพื่อการเปรียบเทียบกับตัว MG ES ว่าราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่ คือเนื่องจากผมได้สอบถามทาง MG ประเทศไทยมาแล้ว คือทาง MG เขาก็บอกมาว่า เออ ตัว MG ES อันเนี้ยคือแน่นอนว่ามันคงไม่ได้เพิ่มแบบหมื่นสองหมื่นหรอกเนาะ จาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ แต่ว่าราคามันไม่ถึง หนึ่ง ล้านอย่างแน่นอน คือผมคิดว่านะ ถ้าให้กะเล่นๆนะครับ ก็เชื่อว่าอยู่ประมาณ เก้าแสน ถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาท โดยประมาณนะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่านั้นอ่ะ อันเนี้ยถือว่าดีเลย ตราบใดที่ไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ผมว่าตัว MG ES อันเนี้ยถือว่าโอเคมากๆเลย เพราะถ้าคุณดูแบบ first impression ดูสเปค ดูรายละเอียดดูการที่เขาปรับจูนช่วงล่างพละกำลังแบตเตอรี่นานาต่างๆ แล้วอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ามากๆเลย แต่ในขณะเดียวกันสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจรถคันนี้อยู่นะ และแบบเออเฮ้ยเห็นรถคันนี้แล้ว เห็นออปชันเห็นสเปครายละเอียดแล้วไม่สนราคาผมจัดแน่นอน คุณผู้ชมก็สามารถจองก่อนได้เลยนะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไป คือเขาจะเปิดรับจองครับ คือการที่คุณจองเป็นกลุ่มแรกๆ หรือว่าเป็นคนแรกๆเลย คุณก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของส่วนลดโปรโมชั่นของแถมเป็นต้น หรือว่าอาจจะเป็นที่ชาร์จด้วยซ้ำไปเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะได้รับรถเร็วกว่าชาวบ้านนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ทาง MG เขาบอกมาว่าเขาสามารถส่งมอบรถเร็วที่สุดก็คือในช่วงเมษายนนั่นเอง อันนั้นก็ถือว่าเร็วนะ คือแบบหลังจากเปิดตัวก็ประมาณ หนึ่ง เดือน คุณก็จะได้ตัวนี้แล้วครับ ตัว New MG ES นั่นเอง New MG ES สามารถเดินทางได้ประมาณ สี่ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ อันนี้คือตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนก็คือตัว MG อี พี อันนั้นสามารถเดินทางได้ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนั่นเองครับ แต่ยังไงก็ตามอันนี้คือมาจากมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี พูดถึงรถไฟฟ้าโดยรวมก็ได้ คือมันจะไม่ได้ตามตัวเลขนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ คือถ้าให้ผมกะโดยประมาณนะครับ เอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้คือจาก สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร ผมคิดว่าน่าจะได้นะ โดยประมาณก็คือ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่การขับขี่และการใช้งานของคุณผู้ชมแต่ละท่านนั่นเองครับ ส่วนพละกำลังนะครับ คันนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และช่วงล่างจะเป็นแบบ Euro Tuning Suspension ครับ ก็คือจะมีการปรับจูนเยอะอยู่พอสมควร แต่ทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปทดลองขับก่อนเนาะ แล้วค่อยมาพิสูจน์กันอีกที แต่ถ้าเราพูดถึงแค่เพียงรายละเอียดทั้งนั้น คือบอกเลยว่าน่าสนใจและดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ คันนี้มีระบบ วี ทู แอล ด้วยนะครับ ที่รองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นั่นเองครับ แต่แน่นอนเวลาเราพูดถึงรถไฟฟ้าแล้ว ปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองครับ หรือจะเรียกว่าระยะการใช้งานแบตเตอรี่นั่นเองเนาะ โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าคันไหนก็ตาม เขาจะมีการรับประกันประมาณนะครับ แปด ปีนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น โล แต่นี้ก็คือต้องตาม condition ต่างๆ ที่อยู่ในข้อของเขาเนาะที่จะรับประกันได้นั่นเอง แต่ในกรณีด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนเองและต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับ แบตเตอรี่ของตัว MG es อันนี้นะครับคุณผู้ชม คือมันจะแบ่งเป็นโมเดล คือมี หก โมเดลนะครับ จุดละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ซึ่งทั้งหมดมี หก จุด ถ้าเราคูณก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน คูณ หก ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น มั้งโดยประมาณนะครับ ถ้ารวมจิปาถะก็อาจจะถึงประมาณ ห้าแสน บาทนั่นเอง แต่อันนี้คือข้อดีเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งก้อนนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลย เราเปลี่ยนเป็นจุดต่อจุดก็ได้ครับ สมมติมันเสียแค่จุดหนึ่ง เราก็เปลี่ยนแค่จุดหนึ่งก็เสียประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วบวกค่าแรงบวกอะไรก็อาจจะแบบ แปดหมื่น เก้าหมื่น มั้งโดยประมาณนะครับ อันนี้ผมพูดแบบคร่าวๆนั่นเองครับ แล้วก็เป็นข้อสังเกตและการก่อนที่คุณผู้ชมท่านใดกำลังตัดสินใจที่จะซื้อตัวรถไฟฟ้าโดยรวมหรือว่าตัว New MG es คันนี้นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ถ้าเราพูดถึงภายนอกโดยรวมเลยนะ ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับตัว MG อี พี ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถคนละ feel เลย ถ้าคุณดูภายนอกอันนี้นะ แต่ก่อนที่จะดูผมลืมพูดอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสีภายนอกนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ณ ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สีครับ อันเนี้ยจะเป็นสีเงินครับ จะมีสีเทา จะมีสีแดง มีสีดำ แล้วก็สีขาวครับ ทั้งหมดคือ ห้า สีครับ แต่สีเนี้ยเรียกว่าเป็นสีไฮไลท์ก็ได้ครับ สีเงินอันเนี้ยทาง เอ็ม จี เขาบอกมาว่าถ้ารถสีเงินเนี่ยมันส่องกับแดดหนักๆ ก็คือแบบในกรณีนี้เลย ก็คือมันจะไม่ได้เป็นแบบสีเงินเต็มร้อย มันจะออกแบบสีทองทองนะฮะ อันนี้ก็คือโอเคเลยนะก็ดูสวยดีนะ คือตอนที่ผมเห็นแบบ first impression ตอนเข้ามาแล้วเห็นแล้วแบบ อู้ สีเนี้ยสวยเลยนะ เออ คือแบบ โดยปกติบ้านเราก็คือแดดมันก็จะไหม้แบบนี้เนาะยืนกลางแดดแบบนี้ผมว่าเออมันออกมัน reflect มันเป็นสีทองทองหน่อยก็โอเคครับแต่ตอนกลางคืนก็จะกลับไปเป็นสีเงินโดยปกติ ผมว่าก็โอเคนะมันก็เป็นแบบกิมมิคลูกเล่นนะครับสีนี้ก็สวยอยู่นะครับแต่ก็อยู่ที่ความชอบของคุณผู้ชมแต่ละท่านแหละแต่นอกเหนือจากสีตัวรถนะถ้าเราดูดีไซน์โดยรวมอ่ะมันคนละ feel กับตัว MG อี พี เลยนะเออคืออย่างที่ผมบอกว่ามันแบบเป็นคนละกลุ่มเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าเราพูดว่าเป็นแบบเออ minor change จากตัว MG อี พี คือมันเปลี่ยนไม่กี่จุด แต่เนี่ย MG es เนี่ยคือเปลี่ยนแทบจะทั้งคันเลยนะครับจะเรียกว่าเป็น major change ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่จุด สอง จุดเนาะคือถ้าเราดู ข้างหน้าตัวเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแถบสีดำตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่สำคัญนะคือในแง่ของดีไซน์เพราะว่ามันตัดกับสีตัวรถได้ดี โดยเฉพาะถ้าเป็นสีนี้ ถ้ามันเป็นสีดำอ่ะมันก็จะแบบดำทั้งคันเลย มันอาจจะดูแบบกลมกลืนกันจนเกินไป และมีแค่ตรงไฟเนี่ยที่เป็นเป็นสีอื่นที่มันจะตัด ผมว่าตรงเนี้ยสีดำมันเป็นเอกลักษณ์ที่สวยดี ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ข้างล่างตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเป็นสีดำนะครับ แต่คนละโทนอันนี้จะเป็นดำแบบ piano black ตรงนี้ก็ piano black เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นดำด้านนั่นเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็น สีสันอีกแบบหนึ่งคือมันก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ เออ ก็สวยดีนะสำหรับผมนะ คือ first impression สวยมากอ่ะตอนนี้คือ ร่มแล้วครับ ไม่มีแดดนะ คุณผู้ชมลองสังเกตว่าสีมันเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนละกันเนาะ คือจากที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยผมก็รู้สึกว่าสีมันก็เปลี่ยนอยู่นะ แต่จากตรงเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ย ตรงเนี้ยแดดมันยังส่องอยู่นิดนึงเนาะ ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะออกแบบทองทองเล็กๆ มันไม่ได้ทองจ๋าหรอกเนาะ แต่มันแบบเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบตรงเนี้ยกับอ่ะอย่างตรงเนี้ยเป็นต้นอ่ะ คือมันก็คนละสีอยู่นะ เออ ก็สวยดีสวยดีครับ สวยดี ถ้าพูดถึงออปชันโดยรวมอะสำหรับ MG นะ อันนี้คือหายห่วงเลยครับ และไฟของ MG es นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ครับ คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นออปชันจริงๆ มันไม่ใช่แค่ MG หรอก คือถ้าเป็นพวกแบรนด์จีนโดยรวมอะโดยปกติแล้วอะออปชันทั้งหลายทั้งปวงจะค่อนข้างครบ แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยก็จะครบเช่นเดียวกัน ถ้าคุณดูอย่างเงี้ยกล้องด้านข้างก็มีให้ แปลว่าคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอน พวกระบบหลักๆนะครับ พวก Lane Keep Lane Departure และเบรกทั้งหลายก็คือก็มีให้ครับ แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งที่ผมส่วนตัวจะชอบ ก็คือระบบ blind spot คันนี้จะไม่มีให้ อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าคนดูด้านข้างของคันนี้โดยรวมนะครับของตัว es นะครับ คือมันจะเป็นทรงแบบ step wagon เนาะ คือมันก็เป็นแบบค่อนข้างยาวอะ step wagon ก็คือจะเป็นแบบนี้ คือมันจะเป็นทรงแบบสำหรับผู้ใหญ่ แต่ถ้าคุณมาดูการออกแบบดีไซน์โดยรวมอะคือมันก็ดูแบบวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะ เออ ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น คือถ้าจะเอาแบบง่ายๆคือเป็นแบบ step wagon ที่วัยรุ่นอยู่พอสมควรครับ อย่างเช่นเรามาดูตรงล้อเนี่ย คือโดยปกติถ้าเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถไฮบริดอะไรแบบเนี้ย คือ MG เขาจะทำล้อของเขาเป็นแบบ ไม่ได้เป็นล้อแบบนี้แน่ๆล้อแม็กไม่ได้เป็นแบบนี้แน่นอนอ่ะคือมันก็จะเป็นแบบดูทันสมัยดูเป็นแบบอนาคตบางทีดูสักพักหรือดูแรกๆอ่ะมันก็แบบเออโอเคแหละแต่พอไปสักพักนึงมันอาจจะดูแบบแบนๆหน่อยนะอันนี้คือมันก็จะดูแบบดุดันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับขนาดนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูองศาการเปิดประตูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะอ่า เนี่ยครับคือรถทรงแบบนี้คือมันเป็นรถครอบครัวรถ passenger car ที่ดีครับเพราะว่าพื้นที่องศาการเปิดประตูอันเนี้ยถือว่าโอเคเลยเนี่ยเหลือเฟือเลยครับเหลือเฟือเลยและถ้าคุณดู ground clearance ก็สูงอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สูงจนเกินไปผมว่ามันเป็น standard อยู่แล้วอันเนี้ยก็คือแบบถ้าพวกน้ำท่วมก็ไม่ต้องแบบกังวลมากเนาะผมว่าก็โอเคอยู่ถ้าเราพูดถึงข้อสังเกตแล้วกันเนาะก็คือมันเป็นทรง step wagon ที่ผมบอกไว้นั่นเองเนาะคือมันอาจจะไม่ได้ดูแบบวัยรุ่นดูสปอร์ตสักเท่าไหร่ถึงแม้ดีไซน์หรือว่าโครงสร้างของเขาอ่ะมันอาจจะดูไปในโทนนั้นแต่เนื่องจากตัวทรงรถของมันอยู่แล้วอ่ะพื้นฐานของมันมันเป็นแบบ step wagon มันอาจจะดูแบบยังไม่ปังสักเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าคุณแบบไม่ได้เสียเรื่องนั้นเสียเรื่องแค่แบบเออการใช้งานดีไซน์โดยรวมเราก็โอเคอยู่แล้วนะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับก็คือถ้าเราดูด้านท้ายตรงเนี้ยผมว่าก็สวยนะดีไซน์ไฟท้ายเนี่ยก็สวยครับแต่อย่างที่คุณเห็นเนื่องจากเป็น step wagon มันก็จะต่ำๆหน่อยเนาะตัวรถจะไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่แน่นอน ออปชั่น ตามนั้นครับไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นแบบไฟฟ้าแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแบบ manual ก็คือทั้งหลายทั้งปวงอะออปชันหลักๆคือเขามีให้แหละแต่เราก็ต้องวัดกันอีกทีเนาะว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะแล้วว่า benefit ที่เราได้มันมีอะไรบ้างเนาะอ่ะเรามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระละกันคือพื้นที่สำหรับคันนี้ผมบอกว่าเหลือเฟือครับอันนี้ก็มีกระเป๋ามาจำลองด้วยเนาะก็คือนี่อันนี้คือกระเป๋าใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับเราใส่ได้นะฮะนี่ ใส่แบบนี้ก็ได้หรือจะใส่เป็นแนวนอนแบบนี้ได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ได้นะครับถ้าเป็นแบบอันใหญ่เลยอย่างเงี้ยจะไม่ได้นะครับติดนะติด นะครับอันนี้คือกระเป๋าที่เรามักจะใช้กันถ้าเราไปต่างประเทศนะครับหรือว่าเราแบบเป็นคนชอบที่ขนของเยอะๆเดินทางการเดินทางแบบนี้ก็จะไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องพับเบาะด้านหลังนะฮะหรือก็ adapt นิดนึงก็คือ ทำเป็นแบบนี้นั่นเองก็ทำได้ครับตรงนี้เราก็สามารถเอาออกได้นะแต่ถ้าไม่เอาก็ดึงบังได้นะครับแต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือสมมติเราไม่ได้มีกระเป๋านี้อันเดียวเนาะอ่ะ เราก็มีอีกสองใบครับอันนี้คือกระเป๋าที่แบบอ่ะเราอาจจะเดินทางปกติทั่วไปเราก็ลองฟิตจากนี่เห็นไหมก็พอได้ไหมไม่ได้เราอาจจะต้องวางไว้แบบนี้ได้ไหม ก็จะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เราอาจจะต้องซ้อนนั่นเองนะครับหรือว่าเอาเนี้ยเอาไว้ข้างในแถวสองแล้วก็เอาอันเนี้ยครับ ทับไว้นั่นเองแล้วก็เอาม่านอันนี้ออกนะครับก็ทำได้ครับก็ทำได้อยู่เพราะมันเนี่ยฟิตได้สบายๆเลยครับสมมติถ้ามันถ้าเราเอาตัวม่านออกนะครับหรือว่าที่บังแดดออกนั่นเองเนาะ ด้านข้างก็จะมีที่ชาร์จให้นะครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้ก็สวยดีเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายจากตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราเปิดจากตรงนี้ ตรงนี้ก็เราอาจจะเก็บของเพิ่มเติมได้นะครับ จุกจิกนะครับ แต่ไม่ได้มียางอะไรให้นะครับ อันนี้ก็คือภายในของตัว MG ES ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับตัว MG EP บอกเลยว่าคนละ feel เลยนะฮะ อันนี้สวยอยู่พอสมควรเลย คือถ้าพูดถึงโทนโดยรวมอ่ะมันก็จะใกล้ๆกันหมายถึงสีนะ แต่คือถ้าคุณดูตรงแดชบอร์ดหรือว่าคอนโซลตรงกลางเนี่ย คือมันจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเงิน แต่ที่สำคัญคือนี่ตรงเนี้ยที่ผมชอบครับ มันเป็นสีดำเหมือนกับตรงกระจังด้านหน้านะครับ ตรงฝั่งด้านหน้าที่ผมชี้ไว้ครับที่เป็นแถบดำที่มันตัดไว้ แต่ตรงเนี้ยจะมีขีดสีฟ้าด้วยผมว่าเออมันทำให้ทุกอย่างอ่ะมัน soft ลงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณดูตรงด้ายเนี่ยครับที่เขาเย็บนะครับ มันก็เป็นสีฟ้าเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ทำให้ดู soft ลง และตรงเนี้ยโดยเฉพาะนะเป็นผ้านะครับ คุณจับดูนะคนละ feel เลยนะคนละ feel กันเลยนะ ไม่ได้เป็นวัสดุเดียวกันนะเอออันเนี้ยผมว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มในแง่ของคุณภาพหรือว่าคุณภาพของตัวรถให้ดูแบบเออเฮ้ยมันสมกับราคามากยิ่งขึ้นนั่นเองเนี่ยสวยครับ พื้นที่ภายในโดยรวมสำหรับด้านหน้ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถปรับได้แต่เบาะนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว MG ES เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เพราะตอนนั้น MG EP ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าก็ว่ากันไปนะแต่นี่คือเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว ฝั่งคนนั่งเชื่อว่าไม่เป็นนะครับ เป็นแบบ manual แน่นอน ใช่ครับ เป็นแบบ manual นะครับ ก็ว่ากันไปว่ากันไป เบาะที่ผมนั่งคือเป็นแบบ first impression นะครับ ยังไม่ได้แบบลองขับนะ คือนุ่มนะ คุณจับเนี่ยนุ่มนะ เออ นั่งแล้วรู้สึกเฮ้ยสบายนะทำเป็นเล่นตรงเนี้ยมันเหมือนมันรองรับหลังเราได้ดีเหมือนกัน อันเนี้ยก็ถือว่าโอเค และด้านข้างตรงนี้จะเป็นแบบผ้าเหมือนกับตรงแดชบอร์ดหรือว่าคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เลย วัสดุเดียวกัน รวมถึงด้านข้างตรงนี้หมดเลยคือเป็นวัสดุแบบเดียวกันนะครับ ก็โอเคนะ ผมว่ามันเปลี่ยนเยอะเลย ผมเลยบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้เป็น MG EP แล้วนะ มันเป็นแบบ MG ES ไปเลย และแท่นตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยอันหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน คือโดยปกติแล้วคือแท่นตรงนี้ที่ผมเคยรีวิวของตัว MG อะนะ อย่างเช่น MG VS เป็นต้นนะครับ คือมันจะค่อนข้างเบียดและใหญ่อยู่พอควร บางทีแบบเวลาเราใช้งานจริงเวลาเราขับอะเรารู้สึกว่า space มันจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ มันจะทำให้เบียดเบียดอะเออ แต่สำหรับตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะ เพราะ space ตอนคนขับเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเราพูดถึงโดยรวมอะผมว่าโอเคมากขึ้น ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของไว้ด้วย แต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบช่องตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกในการแบบเวลาเราจะเสีย เวลาเราจะวางของหยิบของอะไรแบบนี้บางทีมันไม่ค่อยสะดวกเวลาผมขับรถอยู่เนาะ แต่ถ้าเรามากันหลายคนเอออีกคนหนึ่งที่นั่งด้านหน้าก็สามารถทำได้ก็โอเคครับ มันก็ทำให้มี space มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แถมตรงเนี้ยเราก็สามารถวางแขนได้ด้วย มันก็สบายๆเลยนะ แท่นตรงเนี้ยสวย เกียร์ตรงเนี้ยสวยเลย มันดูหรู มันดูไฮโซ ดูแบบ อนาคตเลยอันเนี้ยผมชอบครับ มันไม่ได้ดูแบบเยอะ มีโหมดการขับขี่ มี KERS ให้ด้วยนะฮะ เบรกเป็นแบบไฟฟ้า เกียร์ก็แบบอย่างนี้หมุนแล้วนะครับ มันก็ทำให้ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะมากนัก แต่พื้นที่ตรงนี้ก็เก็บของได้ครับ วางของได้ ถ้าเรามาดูครั้งแรกมันอาจจะดูไม่ได้เยอะ ก็ไม่ได้เยอะจริง แต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับ ก็คือ standard ระดับกลางใส่โทรศัพท์ได้ กระเป๋าตังค์ก็ใส่ได้ครับ มีข้อหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตละกันนะครับ ก็คือตรงแอร์นี้ ในกรณีที่เรารู้สึกแบบโหเราร้อนมากๆเลย เราอยากจะแบบมานั่งในรถและเปิดแอร์แบบแรงๆเลย ซึ่งแอร์เย็นนะ แต่คือเนื่องจากตำแหน่งตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แบบส่อง หรือว่าเล็งเข้าไปที่หน้าเราแบบอย่างเต็มที่เมื่อเทียบกับอ่ะแอร์อยู่ตรงเนี้ยเป็นต้นเนาะ บางทีมันอาจจะยังไม่แบบ ปังสักเท่าไหร่ อันนี้เราอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ แต่ท่านใดคิดว่าเฮ้ยมันโอเคผมลองแล้วก็โอเคเลย หน้าจอถ้าเราสังเกตนะครับ คือมันไม่ได้แบบตรงแบบนี้นะ มันจะเฉียงมาฝั่งคนขับนะครับ ก็คือจะโฟกัสคนขับเป็นหลัก ซึ่งดีมากครับ เพราะผมเป็นคนขับส่วนใหญ่ก็รู้สึกโอเคเลย คือเวลาเราขับเราก็ควบคุมได้สะดวกสบาย นี่คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขา คือข้างนอกเนื่องจากมันก็ค่อนข้างสว่างนะ เออภาพเอาจริงภาพก็ไม่ได้ชัดสักทีเดียว แต่ก็มีให้ก็ถือว่าโอเค คือถ้าเอาจริงๆอ่ะ ถ้าคุณเปรียบเทียบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของ MG อ่ะ ถ้าเปรียบแบบเป็น rank อ่ะ อันเนี้ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คืออย่างเช่นพวก MG HS อย่างเงี้ย อันนั้นดีกว่าเยอะเลย ชัดแจ๋วเลยนะครับ อันนั้นคือแบบคนละเลเวลนิดนึงเนาะ แต่เราก็ต้องเปรียบเทียบในเรื่องของราคากันด้วยเนาะ เล็กๆน้อยๆ ก็น่าเสียดายนะ เออ คือผมคิดว่าถ้ากล้องมันชัดได้กว่าเนี้ยมันก็จะแจ่มมากเลยนะครับ แต่นี่คือตอนกลางวันนะ แดดก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะ เออ แต่ต้องลองดูตอนกลางคืนอีกที หรือว่าตอนที่แดดอาจจะไม่ได้แรงมากนัก มันอาจจะเป็นแบบคนละ feel ด้วย นะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็กดจากตรงนี้นะครับ ความเข้มของเส้น อ่า นี่คือเส้นตรงนี้ไม่มีอะไร ความเข้มของมุมกล้อง อ่า เราลองดูถ้าเราปรับ อ่ะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ เอาจริง โอเค ตอนนี้ก็เป็น setting ต่างๆ เนาะ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็คือกดจากตรงนี้นะ ถ้าจะดูด้านข้าง เนี่ย คุณผู้ชมลองดูนะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องกล้องเป็นหลักแหละที่อยากจะให้ดูเนาะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรครับ นี่ก็คือ setting หลักๆของเขาอยู่แล้ว คือแบตเตอรี่นะครับ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อได้ พวก Entertainment อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว อีกฟีเจอร์หนึ่งครับ อันนี้สำคัญเหมือนกันก็คือตรงพวงมาลัยนั่นเองเนาะ พวงมาลัยมี voice command อยู่แล้วครับ เราสั่งการได้โดยเสียงอยู่แล้วนะครับ แต่นี่อยากจะพูดนี่ครับ คือพวงมาลัยครับ นี่ขึ้นลงเข้าออกได้ด้วย อ่า โอเค อันนี้โอเคครับ ปรับได้หมดเลย อันนี้แจ่มมากครับ แจ่มมาก ตรงหน้าจอนี้ก็คือพื้นฐาน แต่ผมว่าดี เพราะว่าหน้าจอตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่ครับ และแบบเออ มันเห็นอะไรได้ชัดเจนดี อย่างเช่นคำว่า Sport ก็คือโหมดการขับขี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างๆฝั่งขวาจากคำว่า Sport ก็คือเป็น KERS นะครับ ซึ่งเนี่ย KERS ก็อยู่เนี่ย เราก็ปรับได้ครับ อยู่ตรงนี้เลย นะครับ หรือว่าโหมดการขับขี่ก็จะมี Sport มี Comfort มี Eco มี สาม โหมดเนาะที่ดูใช่ครับ มีแค่นั้น สาม โหมด ก็โอเคครับ พื้นฐานปกติทั่วไป เพราะถ้าคุณอยากหวังซูเปอร์สปอร์ตมันก็ไม่ค่อยโอเคมั้ง เพราะเป็นรถไฟฟ้าเดี๋ยวแบตมันก็จะปลิวเลย แล้วก็กระจกตัดแสงแจ่มมาก แจ่มเลย แจ่มเลยนะครับ มันไม่ reflect ชอบมาก ชอบมาก โอเคครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ แค่ให้ดูเล่นๆ คร่าวๆ เบาะด้านหลังอย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงก็คือเลเวลหรือว่าระดับเมื่อเทียบกับด้านหน้า ด้านหน้าสมมติอยู่แบบนี้นะ ด้านหลังมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะ เออ ก็โอเคนะ ผมว่าเพราะมันก็มีพวกแบตเตอรี่อะไรทั้งหลายด้วยแหละ แต่ก็ไม่แปลกครับ คือมันก็จะดีสำหรับคนที่แบบอาจจะมีอาการเมารถง่ายนั่นเองเนาะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ headroom มันอาจจะดูแบบชิดๆนิดนึง คือผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็เนี่ยแหละก็ว่ากันไป มันก็จะชิดๆนิดนึง แต่ก็ผมว่าไม่ได้มีปัญหานะ ถ้าใครสมมุติแบบเออเราให้เด็กนั่งด้านหลัง หรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็โอเคเลย โอเคเลย เบาะวัสดุเดียวกับด้านหน้า ผมว่านั่งสบายนะ first impression คือนั่งสบายเลย และอยากให้ดูแผงประตูด้านข้างตรงนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะ ตรงนี้คือถ้าเราอยากจะนอน ถามว่ามันนอนสะดวกไหมเบาะมันไม่ได้ลื่นอ่ะ เออ มันก็แบบจะหนาๆหน่อยถ้าจะเรียกอะเออ ก็แบบ ก็ถามว่านอนได้ไหม ผมว่าก็ได้อยู่นะ เออ ไม่มากก็น้อยอะก็ได้แหละ เออ ก็ได้นะ เออ เพราะตรงนี้ก็นุ่มนะ ก็นุ่มอยู่ นุ่ม แล้วก็แต่คุณผู้ชมมาลองดูก่อนนะ มาลอง test ดู แต่แนะนำว่าอย่าลองแบบตอนจอดนิ่งนะ ถ้าสามารถคือไป test drive เลยแล้วลองจริงๆ อันนั้นคือจะแบบเห็นผลมากที่สุดนั่นเองเนาะ ที่วางแขน วางแก้วได้สองช่อง ช่องเนี้ยมันเป็นแอร์ออกมานะครับ แอร์เย็นนะครับ เย็นอยู่เหมือนกัน เหมือนมันเป่าลมออกมาจากข้างหน้านี่แหละ แล้วก็มาอยู่ที่ข้างหลังด้วย อันเนี้ยก็ถือว่าโอเคเลย แต่เราไม่สามารถปรับปรับอุณหภูมิ ปรับเลเวลให้มันแรงขึ้นเบาขึ้น ไม่ได้นะ ถ้าจะปรับก็คือน่าจะน่าจะนะครับ ขอย้ำปรับจากข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวผมรอเลยก็กันแป๊บนึงนะครับ อ่ะผมปรับให้เบาลง ดูสิ ใช่ครับ ปรับจากข้างหน้าครับ เพราะถ้าผมปรับเมื่อกี้อยู่เลเวลสี่ปรับมาสอง ก็คือตรงนี้ก็จะเบาลงนะครับ ตรงนี้ก็เก็บของได้เล็กๆน้อยๆ แต่สำหรับผมผมว่าก็ไม่ได้เยอะ อาจจะเก็บพวกเหรียญ อาจจะวางกระเป๋าตังค์เล็กๆ ตรงนี้ได้เนาะ ตรงนี้มีช่องวางกันไป แล้วก็ที่แขวนตรงนี้ก็มีให้ครับ สามฝั่งนะครับ แต่ฝั่งคนขับจะไม่มีให้ แต่ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้เลยเราอาจจะไม่เห็นตรงนี้ครับ ช่อง ยู เอส บี ครับ พอตอนแรกผมก็ไม่เห็นนะ ต้องมาดูจริงๆเลย มี ยู เอส บี สองช่องให้ตรงนี้ครับ นี่ก็คือตัว New MG es นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถจองได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไป แต่ถ้าอยากจะทราบราคาอย่างเป็นทางการ อยากจะชมคันจริงนะครับ ต้องไปที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็จะเป็นวันที่ประมาณนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ สอง เมษายนนะครับ อันนี้ก็คือสามารถเข้ามาชมคันจริงได้ที่งานมอเตอร์โชว์นั่นเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะไปทดลองขับ อยากจะใช้งานจริงๆเลยนะครับ ก็ลองติดต่อทางโชว์รูมของทาง เอ็ม จี นะครับ ว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ อันนี้ก็คือสำหรับตัว New MG es นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ